แจกสูตรกับคุณโน้ตโดยเชฟเบิร์ดครับตบมือต้อนรับเชฟเบิร์ดนะครับ
เชฟเบิร์ดหยีตายครับ
เมนูอะไรอ่ะ
เมนูดูครับต่างเตามาเพื่อย่างปลาดุก
คนเราจะมาแจกสูตรทำไมแค่ย่างปลาดุก
เอ้ยมันคิดว่ามันง่ายอ่ะ
เอาไม่รู้ดิ ก็แค่ย่างปลาดุกปะ
อย่างแรกมันต้องหาดุกนาก่อนถ้าปลาดุกเลี้ยงใช่ไหมอย่างแรกคือว่าปลาดุกเลี้ยงเนี่ยมันคือปลาดุกที่กินทุกอย่างในโลก ถ้าดุกอยู่ในคลองเนี่ยแม่งเศษอาหารที่จะกินหมด
อืม
เศษขยะขยะกินหมดนั่นคือปลาดุกมันยังมีกลิ่นโคลนบางก้อนบางตัวมีก้อนดินอยู่ในท้องเลยแต่ถ้าเป็นปลาดุกนาเนี่ยมันอยู่ในนาข้าวพอมันอยู่ในนาข้าวปุ๊บในนาข้าวมีอะไรบ้างมีแค่ข้าวกับปลาข้าว
อืม
หอย
ที่ลูกลงมากับปลาตัวเล็กแล้วก็หอยแค่นี้ มันจะสะอาดเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมบอกเลยว่านี่คือสุดยอดปลาดุกเชฟครับการย่างปลาดุกมีเทคนิคไงบ้างครับ
ไม่มีไม่มี
กวนตีนขมับแม่ง
ตั้งไฟเรื่อยๆแล้วค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ
ความสูงของเตาไฟอ่ะกับปลาดุกอ่ะประมาณฟุตกว่า
อย่าบอกว่านี่สั่งมาอย่าบอกว่า
สั่งสั่งมา
บ้าจริงเหรอ
จริงครับ
อันนี้มุกปะเนี่ย
จริง จริง
ไม่จริงไม่จริง
ขอหน่อยเถอะ
มันไปซื้อจากที่ไหนมาฉะเชิงเทราแปดริ้วบ้านอยู่จันทบุรี
แปดริ้ว จริงๆมันจะมีสองระดับไงระดับหนึ่งระดับสอง
แต่อันนี้มันคือมันมันมันดูสูงมากเลยนะ
อืม
แล้วมันย่างดูไฟมันอ่อนมากใช่ป่ะ
อืม
พอค่อยย่างพอตัวไหนพอตัวไหนมันออกก็ย้ายปลาไปเรื่อยจนกว่าจะกรอบใช้เวลาย่างเท่าไหร่
อย่างน้อยต้องมีสี่สิบนาทีอะ
สี่สิบนาที
คนคนปกติเขาย่างกันกี่โล
ย่างย่าง
โคตรปกติย่างมาดูแดดสี่สิบนาทีไหม
อันนี้ย่างคือย่างย่างให้อร่อยคือต้องย่างให้แบบให้ให้เนื้อออกแห้งๆหน่อยไล่มันให้ออก
วันนี้โปรเบิร์ตไม่ได้มาแค่เมนูย่างปลาดุกนะครับ
ครับ
วันนี้โปรเบิร์ตมีเมนู
ผัดนก
ผัดนกนกอะไรไม่บอกแต่มีผัดนกผัดเผ็ดนกแล้วก็จะมีต้มยำหมูป่าด้วยครับวันนี้เราเป็นสายอาหารป่าเดี๋ยวให้โปรเบิร์ตไปดูลูกน้องกำลังเตรียมกับข้าวอยู่เดี๋ยวให้โปรเบิร์ตไปทำกับข้าวครับ
เดี๋ยวย่างปลาดุกก่อนดีกว่าเดี๋ยวปลาดุกไหม้
ตอนนี้มาย่างเพิ่ม
ใช่อันนี้ย่างเอาย่างเพิ่มละ
หมักซอสอะไรครับหมักซอสอะไรครับเนี่ย
ซอสฝาเขียวอย่างเดียวแล้วก็น้ำปลาใช้สี่ตัวโลตั้งน้ำร้อนราดปลาเมือกปลามันจะออกแล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่าต่อล้างไม่ให้มีเมือกแล้วกลิ่นคาวมันจะมันมันจะไม่ค่อยมีไง
และย่างอ่ะ
ถ้าไม่ถ้ามันมีเมือกพวกกลิ่นคาวมันจะออก
ขอต้อนรับเข้าสู่ลงปอประพลอย่างเป็นทางการ Let's go ไปเดี๋ยวนี้เรามาแจกสูตรพริกแกงไหนขอดูหน่อยพี่ตำใส่อะไรบ้างพริกแกงอ่ะ
ก็เครื่องเทศ
พี่ตำเองใช่ไหม
ตำเอง
ใส่ลูกผักชีได้ไหม
ได้ใส่ทุกอย่าง ที่เป็น ผักชีกระวานแล้วก็ เล่วไผ่อะไรเงี้ย
ขอไล่มาเลยมีอะไรบ้าง
ดีปี
ดีปี
พริกไทย
พริกไทย
ดอกกะเพรา
ดอกกะเพรา
ดอกผักชี
ดอกผักชี
ดอกยี่หร่า
ดอกยี่หร่า
ลูกมะกรูด
ลูกมะกรูด
หอมกระเทียมเราธรรมดา
อ๋อธรรมดาอยู่แล้วแล้วพริกมันเป็นพริกอะไรพี่
พริกแห้งแล้วก็ใส่พริกขี้หนูสดหน่อยนึง
พริกแห้งคือพริกพริกแดงแห้ง
ใช่
พริกแดงแห้ง
พริกชี้ฟ้า
พริกฟ้าแห้ง
แล้วก็ขี้หนูสดเราหน่อยนึงจะหอม
มึงคอยดูความดุเดือดของวันนี้เราจะกินผัดเผ็ดนกนี่คือหน่อกระวาน
กระวาน
นี่เห็นไหมผัดต้องใส่หน่อกระวานนะ
ใช่
ดูนี่
จะหอมฉุน
เวลาเราอยู่อาหารป่าเห็นไหมดูเนี่ยผักใบกะเพราดิใบเท่านี้กะเพราป่า
แต่กลิ่นดีมาก
กะเพราป่า
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ย เรา
สะเดาปลาดุกย่าง
สะเดาปลาดุกย่างกล้องอยู่นี่หันหน้านี่กล้อง สะเดาปลาดุกย่างอีก
<laughs> ไก่ต้มกะวาน
อ่า
แล้วหอย แกงกะทิใส่ใบชะพูค่ะ
สรุปว่ากูไม่ต้องทำอะไรเลยไอ้เต้มึงถ่ายเลยแล้วเดี๋ยวให้แม่เขาโชว์ skill หน่อย
ไปเฮียก็ต้องอยู่ไง
เอากูต้องอยู่ด้วยใช่เพราะเป็นคนพากย์อย่าพูดไม่เก่งไม่ได้นะออกสื่อเนี่ย
โอ้
เธอเป็นแม่ครัวอันดับหนึ่งในตอนนี้เป็นแม่ครัวอันดับหนึ่งในโป่งน้ำร้อนแล้วนะ ไม่มีใครเก่งกว่านี้นะเพราะมีคนเดียว <laughs> อ้าวอันนี้ทำอะไรพี่
อันนี้เดี๋ยวจะลวกสะเดาค่ะจิ้มน้ำพริกสะเดาค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำไอ้น้ำน้ำมะขามไอ้น้ำน้ำปลาหวาน
ค่ะ ใช่น้ำปลาหวานใส่กุ้งทอดใส่หอมเจียว
โอเค นั้นทำ ทำน้ำปลาหวานให้ก่อนทำให้ดูหน่อย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอาแล้วแจกสูตรยังไงทำก่อนนะก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำไหนเขาดูหน่อยน้ำปลาหวานใส่อะไรบ้าง
เคี่ยวน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บเคี่ยว
อ่า กล้องอยู่นี่จ้ะแม่กล้องอยู่
น้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้วน้ำมะขามเปียก
นี่ก็เขินกล้องเหลือเกิน <laughs> อะไรอีก
ใส่เกลือนิดๆค่ะ
เหรอ
ชิมรสชาติ
เปรี้ยวเอาไหนก่อนเปรี้ยวเค็มหวาน
พอดีก็ใช้
หวานเค็มเปรี้ยวสามหมดเท่ากันเลย
สามรส ค่ะ สามรสค่ะอันนั้นแกงหอยแกงหอยอยู่ในหม้อ
ทำแล้วกูบอกว่าจะแจกสูตรทำทุกอย่าง
แจกสูตรผัด
แจกสูตรผัดแล้วกันโอ้โห แกงหอยขม
ใส่ใบชะพูค่ะ
นี่ไงไหนขอชิมหน่อยดิโอ้แกงโคกแบบของใบชะพู เนียนกิบ ต้องเค็มอีกหน่อย แต่เนียนกิบเลยว่ะ ของจริง วันนี้มาไม่ทันเพราะว่ากูมัวแต่เล่นน้ำอยู่เมื่อกี้นี่นะนี่นี่นี่ปรุงยังไม่ได้ปรุงใช่ไหมเบิร์ด
ยัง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 
ยัง
นี่คือต้มไก่อย่างเดียว
ยัง แค่ให้พอใช้ได้ก่อนแล้วถึงจะใส่กระวาน
อ่า
มาต้มไก่ให้มันเปื่อยก่อน
ใส่ปรุงเครื่องค่ะ
อันนี้เป็นสูตรการไก่ต้มหน่อกวานนะครับดูนี่เห็นไหมไก่บ้านต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพราะนี่เห็นขาดำเห็นไหมไก่บ้านแท้ๆเห็นไหมเดี๋ยวพอเราต้มไปจนมันมันเปื่อยปุ๊บนะเราเดี๋ยวเรามาปรุงเรามาปรุงเรียกเลยนะ
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะเราทำกับข้าว ผัดนกเนี่ยนกก็คือว่านกก็คือนกนกที่ที่เขากินกันนกอะไรพี่นกอะไรนกกระทานกขาดำเลย
นกกระทา
นกกระทานกกระทาก็คือกินได้ปกติเขาก็เอานกตัวมาสับนี่คือสับมาแล้วใช่ไหมพี่
สับแล้วค่ะ
คือตอนนี้เวลาซื้อนกกันถ้าเกิดคนไปกินเนี่ยพวกอาหารป่าโดยส่วนมากเขาจะสับมาให้คราวนี้เวลาทำอาหารป่านะพี่มันต้องยังไง นี่คือนกนี่คือนกใช่ไหม
ค่ะ
นกที่เขาสับมาแล้ว
เรียบร้อย
เห็นว่าเขาจะสับมาทั้งสับเนี่ยดูนะ
สับมาให้ละเอียด
แต่ทั้งกระดูก
ให้ให้ให้กระดูกมันละเอียดไปเลยเพราะว่านกกระดูกมันกรอบมันกินได้เลยเราก็จะคั่ว
ถ้าไม่งั้น
นกมันไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลยนะคือส่วนมากอ่ะอาหารป่าเขาจะไม่ใส่น้ำมันกันก็คือหลักการของทำอาหารป่าเพราะว่าเวลาอาหารป่าใช่ไหม มันคือความเผ็ดคนเนี่ยเวลาคนบอกว่ากินอาหารเผ็ดต้องกินอะไรถึงจะหายต้องกินไขมันถ้าคุณเผ็ดคุณต้องกินไขมันคุณถึงจะหายเผ็ดคนฝรั่งเขากินเผ็ดจะต้องกินนมอ่าหายเพราะมีไขมันในนมต้องใส่เหล้าด้วยเหรอเออแต่ต้องดับกลิ่นคาวเนาะ
เหมาไถ
เหมาไถเหรอแม่งใส่เหมาไถด้วยรวยซะด้วยเหมาไถกว่าสองหมื่นไอ้สัสรวยซะด้วยน้องกูพี่แอ้เนี่ยเป็นแม่ครัวมือหนึ่งอาหารป่าของลงนะลงลุงปอนี่มีคนงานแม่งเป็นกี่ลูกกี่ร้อยคนแม่งคนทำแม่ครัวเบอร์หนึ่งที่ถึงมีครัวใหญ่มากเพราะว่าคนงานอยู่เต็มหมดนวดจนมันกรอบใช่ไหมพี่จนกระดูกมันกรอบใช่ไหม
นวดจนน้ำมันให้แห้งเลย
อ๋อ โอ้โหทำไมพริกแกงเยอะขนาดนี้พี่
เยอะพอๆกันเนื้อ
กูว่าแล้วทำไมเผ็ดจังวะ
ถ้าไม่เผ็ดมันก็
ไม่แซ่บ
คือมันต้องพริกแกงพริกแกงหนึ่งส่วน นกหนึ่งส่วนใส่น้ำใช่ไหมไม่ไม่ใส่น้ำมันถูกไหม
ใส่คั่วให้มันแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยอดน้ำมันนิดนึงจะได้หอม
ใช่ครับใส่น้ำนิดนึงให้มันแห้ง
ใส่ฝาเขียว
ปรุงนิดนึง
นี่ไง
เป็นสูตรแอบถ่ายไว้
อาหารป่าใส่ฝาเขียวว่ะ
เนี่ยเหรอแต่ผงนัวหน่อยนึงนะ
ใส่เลยพี่
ไม่ไม่ดราม่านะ
ไม่มีดราม่าใส่ทุกบ้านใครไม่ใส่ถือว่าโกหก
ใช่ถ้าไม่ลอยไอ้นี่มันก็ไม่ลอย
อีกนิดนึงหน่อยไปเถอะไม่ต้องเกรงใจหรอกเออ
เนาะ
ใส่น้อยแซ่บน้อย
เกรงใจทำไมใส่หลายแซ่บหลาย
อืมกลิ่นมาละ
อือมึงก็คือเฮ้ยเจ้าเคยกินน้ำบ่อไหนเชิญจ้าพี่อ๋อให้มันแฉะๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
น้ำตาลไม่ใส่นะพี่
ไม่ใส่ค่ะ
มีใส่ฝาเขียวใส่น้ำปลาใส่ผงนัวเท่านี้
แค่นี้เอง
แปลว่าทีเด็ดมันอยู่ที่พริกแกง
เห็นไหมเนี่ยว่าพริกแกงเยอะมันพอเวลานั่นมามันจะพอดีอ่ะมันก็ไม่เยอะนะ
โอ้อันนี้มันต้องใช้ประสบการณ์นะที่เวลาเราอยู่บ้านเราทำอาหารป่ามันไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใจเรามือมันมือมือไม่ถึงเว้ยแต่ความจริงมันหอมนะ ความสาบแล้วถ้าเกิดทำเป็นเนี่ยมันออกมาเป็นกลิ่นที่แบบว่าเอกลักษณ์แล้วมันหอมเพราะมันแห้งหน่อยไหม คือประมาณนี้กำลังดี
ก็เวลานี้เราก็คั่วไปเรื่อยๆทีนี้
อ๋อสักวานมา
อ่ามันจะได้เข้าเนื้อ
ใส่ไปเถอะเอาชูรสมาใส่เข้าไป ไม่
เอารสชาติที่เรากิน
ใส่เข้าไปไม่ต้องกลัว
นิดนึง
เรากินเองพี่คืออาหารป่าพวกเนี้ยมันต้องจัดนิดนึงบอกแล้ว
อันนี้เค็มแน่
มันไม่เค็มเหม็นเปล่ารสมันต้องแบบจืดเลยคำเดียวปื๊ด
ใช่ แต่ให้ดีผงนัวอีกนึงไหม
มารออะไรนะครับ อย่าไปไม่แอว
<laughs> แม่ครัวดูเหมือนไม่มั่นใจ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่นี่แหละปัญหาต้องบอกว่านิดนึง
เราทำกันเองใส่ไปเลยพี่เต็มที่ใส่เอาที่สบายใจใส่เข้าไป
ทำเหมือนว่ามันหกอ่ะอุ้ยหก
แห้งอย่างพี่อย่างนี้เมื่อกี้อย่างนี้พอยัง
ใช่ประมาณนี้แหละโอเค
พอแล้วนะ อ้าวปิดไฟได้เลย กลิ่นแม่ง โคตรเดือดพูดตรงนะมันหนักเครื่องมากนะเอาบอกว่าหายหวัดไหม
อืม
นั่นแหละโล่งเลย
โหกลิ่นแม่ง
ร้อนเลยนะ
Perfecto Vincenzo อ่ะ
ไปอะไรอ่ะ
อืม อืมแม่งอร่อยมากอ่ะ แม่งกระดูกแม่งกรอบแบบ กรอบเหมือนกินกระดูกหมูอ่อนอ่ะของแท้ สุดยอดแม่ครัวอาหารป่าของจริงว่ะ
มันไม่ได้เผ็ดจี๊ดอ่ะ
มันไม่เผ็ดจริงแต่มันร้อนมากเลยนะ
มันร้อน
คือกินเข้าไปอ่ะกูบอกเลยมันไม่ได้เผ็ดมันร้อน
แต่มันร้อนนะเหงื่อแตก
เข้าไปแล้วแบบแม่งร้อนน่ะทุกวันเกิดเตี่ยกูกับแม่ครัวใหญ่เนี่ยวุ่นวายมาก กูกับแม่ครัวใหญ่อยู่ในครัวเนี่ยคนแม่สองสามร้อยคนทำแม่อยู่เนี่ยวุ่นชิบหาย แม่ครัวใหญ่ก็จะวุ่นมากเหมือนกันนะวันเกิดเตี่ยทำเลยไหมทำหมูฉลามนี่เขาบอกอะไรเว้ยเตี่ยแม่งงงมากเริ่มต้นการทำหมูป่า เปิดน้ำ ให้เดือดเดือดพอมันร้อนแรงใช่ไหม ใส่หมูป่าลงไป ถ้าต้มทีเดียวอ่ะกลิ่นหมูด้วยมันมันมีกลิ่นคาวน้ำมันมีกลิ่นขุ่น
ก็คือลวกหนึ่งน้ำแล้วก็ล้าง
น้ำแล้วก็ล้างเลย
แล้วเราจะต้องลวกนานไหมเฮีย
ลวกไม่นานลวกให้ให้มันสุกน้ำเป็นสี
ใสๆหน่อย
ก็เททิ้ง
ใช่มา
เหมือนล้างคาวออกไป
เดี๋ยวล้างข้าวไป อืม
ที่สุด
ใช้ได้นะ
ดีเลยที่สุดแล้ว
โอเค ใช้ได้
แม่งใครแดกไม่ได้กูจะด่ามัน
เดี๋ยวได้ด่ากันเองคราวนี้ไป let's go
โอ้โหแม่ง
ไปบนต่อพอต้มไก่เสร็จเนี่ยน้ำเปล่าๆเลยนะไก่เปื่อยปุ๊บใส่หน่อบาน
ค่ะ ค่ะใส่กระวานพอหอมพอใช้ได้ก็ปรุงรสชาติใส่ชามแล้วก็ตัก
ก็เอาปรุงอะไรแม่ปรุงให้ดูหน่อย
ปรุงกันนั้นแล้วแล้วเดี๋ยวตักใส่อะ
อ๋อปรุงแบบถ้วยเนาะ
ปรุงทีละถ้วยอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าต้มเสร็จแล้วก็ใส่ในถ้วย
ปรุงในชาม
อ๋อก็นี่คือน้ำปลามะนาว
ทีละถ้วย
น้ำปลามะนาวพริกผักชี
พริก
ก็รสชาติเหมือนต้มยำ ชูรสอย่างเดียวไป
แม่ทำไมไม่ปรุงในหม้อแม่
เราจะไม่ปรุงในหม้อ
ว่าบางทีแบบทานไม่หมดจะได้เหลือแล้วเอาไว้มื้ออื่นได้ค่ะ
เก็บกินได้ อ๋อก็ดีง่ายๆจะดู
อ๋อเก็บได้
น้ำปลามะนาวชูรสผักชีแค่นี้พริกตำๆ
ค่ะ ค่ะ
ทีเด็ดเอากินเลยมาทุกคนเชิญ เอาสูตรยังไง
อะไร
มีสูตรอะไรบ้างเตีย
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ใส่ทุกอย่าง
ไม่มีเลยเหรอ ยังไม่มีสูตรอะไรเลยวะพ่อกูจะไม่มีสูตรได้ยังไง แน่ปลาดุกย่างที่อร่อยที่สุดในโลกสุกย่างฝีมือคุณเบิร์ตต้มยำฝีมือโกผัดนกผีฝีมือใครนะพี่แอ้แล้วก็ต้มไก่ฝีมือพี่นะพนา ครบทุกคนละ แล้วก็เหลือ หนูหนูป้าพอแล้วมั้ง
ไม่ใช่เอาหนูป่าดู
หนูป้าพอแล้วพอแล้วแหละป้ากินข้าวดีกว่า
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเมนูเยอะคนทำไม่
ชิมก่อนนะ ให้เตี๋ยชิม
เอาเดี๋ยว
ไหว
ต้มยำ
ชิมหน่อย
เอาค่ะไม่ไปต่างให้
อะไร
เอามีตังค์เดี๋ยวชิมหน่อยพี่หมูชิมหน่อยนี่หมูลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่นี่มา เดี๋ยวกินต้มยำหมูป่าเว้ยลองกินน้ำมันหน่อย ต้มยำหมูป่า
ใช่ได้ใช่ได้
ใช้ได้ไหมเตี๋ย ถ้าใช้ไม่ได้เฮียนะผมเป็นเชฟนะเตี๋ย
อร่อย
พูดจาอย่างเงี้ยเข้าท่าหน่อย พี่โต้งนี่มือจับหมูป่านะครับบอกเลยมือหนึ่งนะครับสายยิงหมูป่าในในสวนนะ
เฮ้ย นี่สมปองหมูป่า
เนยสปองหมูป่าพี่ปองหมูป่า พี่ปองหมูป่า มาแล้วต้มไก่พร้อมเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไปถ่ายตอนปิดทีเดียวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ได้
ได้เนาะเราถ่าย insert เอาโอเค
ได้พอแล้วพอแล้ว
let's go
พอแล้ว let's go
โอเคเดี๋ยวมาถ่าย จบแล้วอาหารป่า ถึงเวลาลาจากกันก่อนนะจ๊ะ
ก่อนที่
ก่อนที่กูจะลิ้นเปี้ย
ต่อไปติด
See you Cheers
มาติดเครื่อง
Peace.